ตอนนี้เรามาถึงแล้วค่ะ ถนนสายน้ำเดิน โครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 สวยมากๆเลย ตอนนี้น้ำกำลังนี่เนาะปล่อยน้ำลงทะเลปากอ่าวนะคะ ไหลไปไหลไปไหลไป ดูนี่เลย น้ำเป็นฟองขึ้นไปนู่นน่ะ ปากอ่าวลงทะเล อันนี้ปากอ่าวจังหวัดสมุทรปราการนะพ่อเนาะ
อืมใช่
ได้แว่นตาอะไรนะกิฟเฟ่นมา
ไม่ใช่อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันนี้ไม่ใช่กิฟเฟ่
พระอาทิตย์ กี้บอกว่าจะเอากิฟเฟ่นมา
อย่ากลัวมันร่วง
กลัวร่วงน้ำเสียดายอีก นี่เลยค่ะ ว้าวมาถือที่กัน เดี๋ยวแม่จะเดินไป ได้ฉากข้างหลัง อย่าเพิ่งกดนะ ตรงนี้ก็มีที่กั้น น่ากลัวปลอดภัย ตามมาเลย เดินช้าๆ รถก็มีบันไดให้ลงดูน้ำเหรอ ทอดแหตรงนั้นน่ะ ละอองน้ำจะปลิวมาเลยอ่ะ แล้วมาจาก ค่ะ น้ำมวลมหาศาลนะคะ ตรงนี้ไอ้น้ำจะปลิวมาด้วยเนาะ พี่เขาทอดแหอ๋อ มาตรงนี้แล้วค่ะ อยู่ถอยอะ แหลอยมาตรงนี้ค่ะ พี่จะดึงขึ้น เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูไปพี่เขากำลังดึงแหขึ้นมา ปลาไหลมากับน้ำใช่ไหมคะ
ครับ
มาตามถนนเนี่ยเนาะ อุ้ยปลาเดินบนถนนด้วยอ่ะ <laughs> ได้เยอะไหมคะวันนี้
วันนี้ก็ได้พอประมาณ
ได้ประมาณกี่โลคะพี่
ประมาณ
30 โลได้ไหมคะ
หรอแบบนี้ปลามันไม่ค่อยมีแล้วปลามันน้อย
อ๋อค่ะ ช่วงก่อนจะเยอะเหรอคะ
แต่ช่วงก่อนจะเยอะ
อันนี้หน้าหนาวใช่ไหมพี่
ช่วงนี้น้อย
มันจะไม่ค่อยมาเหรอ
ก็คือสูบน้ำมันสูบนานแล้วปลามันไม่ค่อยตื่น
น้ำมันแรงเกินเหรอคะ อ๋อจ้ะ อ๋อ ถ้าสูบน้ำใหม่ๆนี่ปลาจะตื่น มาจะมากับน้ำเนาะ อ๋อ นี่เขาเข้ามาในเครื่องสูบเลยเหรอคะ
แล้วก็เข้ามาก็
เครื่องสูบแสดงว่าใหญ่มากเนาะ
ใหญ่มาก
ปลาเข้าได้อ่ะ โอ้พี่เขาบอกว่า ถ้าสูบใหม่ๆปลาจะตื่นน้ำจะเข้ามากับเครื่องสูบ อันนี้เขาคงจะหนีไปใช่ไหมไม่ค่อยมากับน้ำเนาะ พี่อย่างนี้ปลามันก็ออกทะเลมันไม่ตายหรอ มันเป็นปลานิลน่ะ
ก็อยู่เขา
มันก็อยู่ริมๆใช่ไหมคะ
อยู่กันริมอยู่กับน้ำก่อย
อ๋อเพราะว่าอันเนี้ยมันไหลลงทะเลเราก็แปลกใจส่วนมากจะเป็นปลานิลปลาตะเพียนใช่ไหมคะ
ก็ปลาตะเพียนปลา
ปลาช่อนมีไหมพี่ ปลาช่อนก็มี
ปลาช่อนปลาดุกมี
คือปลาน้ำจืดทุกชนิดนะเนาะมันก็มาใช่ไหมคะ
มากับน้ำ
อ๋ออันนี้เขาก็อยู่แถวน้ำกร่อยจริงๆเนาะ เพราะว่ามันเขาก็จะไม่ออกทะเลไม่งั้นเขาก็อยู่ไม่ได้นะพี่นะ
ก็กุ้งแม่น้ำกุ้งก้ามกรามก็มี
กุ้งก้ามกรามก็มีอีกโอ้โห บางทีทอดแหก็ติดใช่ไหมคะ
แต่บางทีก็
ค่ะ คราวที่นู้นหนูมาเห็นเขาตกตรงนู้นน่ะได้กุ้งก้ามกรามตัวใหญ่ๆเลย ตรงปลายอ่ะปากอ่าวนี่เลยเนาะจะมีคนหากุ้งอีก
ก็กุ้งก้ามกรามก็มากับน้ำจืดครับ
จ้ะกุ้งก้ามกรามนี่เป็นกุ้งน้ำจืดอะเนาะ ค่ะกุ้งแม่น้ำต่างๆโอ้ย เนี่ยในหลวงรัชกาลที่9ได้ทำไว้ให้พวกเราเนาะ เป็นถนนเขาเรียกว่าถนนน้ำเดิน
ก็มา
ไม่ใช่ถนนคนเดินนะคะ เนี่ย ยาว สูบน้ำออกจาก สุวรรณภูมิอะค่ะอำเภอสุวรรณภูมิแล้วก็สนามบินด้วย ก็สูบน้ำออกมาจากถนนสายนี้แหละ แล้วก็ส่งต่อไปนู่นออกปากอ่าวทะเลเลยนะคะ พวกปลาก็จะมาด้วยปลาน้ำจืดทุกชนิดก็จะเข้ามาพี่เขาบอก แล้วมันก็จะไหลไปตรงปากอ่าวตรงนู้นอ่ะเขาจะไม่ลงทะเลเขาจะอยู่ริมแถวน้ำกร่อยนั่นแหละ กุ้งก้ามกงก้ามกรามได้ด้วยอุ้ยพี่เขาได้หนึ่งตัว <laughs> ตัวใหญ่ด้วย ขออนุญาตถ่ายด้วยค่ะ ได้ปลานิลแล้ว
ปลานิ่ม
ค่ะ พี่วันนี้พี่ได้ปลาอะไรมั่งคะ
ปลานิล
ได้แต่ปลานิลเหรอคะ
นั่นแหละ
อุ้ย นี่ไง นี่ไง โอ้โห หลายตัวอยู่ค่ะ หลายโลอยู่เนาะพี่เนาะ
ไหนดู
จ้ะ คราวนี้ได้มาอีกหนึ่งตัว เพราะปลามันไม่ค่อยมาแล้วใช่ไหมคะ สูบน้ำไม่นานแล้ว ถ้าใหม่ๆปลาจะตื่นน้ำจะมากับน้ำเยอะ
ถูกนานแล้ว
ค่ะ พี่เขาก็มาทอดแหกันตรงเนี้ยได้ปลา สุดยอดเลย น้ำเยอะมากๆเลย ได้กลิ่นน้ำหอมๆเลยอ่ะ หอมๆคาวๆ <laughs> ก็กลิ่นน้ำอ่ะ เนี่ย ปลาหนึ่งตัวดิ้นแล้ว ทอดแหนะคะ แหตรงนู้นน้ำไหลมาแรงก็จะมาถึงประมาณนี้แหละ ได้อีกหนึ่งตัวแล้ว พี่เขาได้เยอะเลยอ่ะ ปลาพวกนี้ก็แข็งแรงเนาะ มากับน้ำนี่เนาะ
โอ้ เวลาเขาอยู่สองก็
จ้ะ
แรงเลย
ค่ะ ไหลมาอย่างรุนแรงมาก ยอดเลย ดูสายน้ำที่ไหลไปค่ะ ปล่อยให้ไหลไป ไปสู่ทะเลแห่งรัก ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะ เมื่อกี้แก้วปีนขึ้นบันไดมา เขามีบันไดให้ปีน นี่ค่ะ คนเด็กๆเขาก็มาดูกันเยอะเหมือนกัน มาดูน้ำมาดูอะไรเนาะ ตรงนี้ละอองน้ำจะปลิวมาเยอะมากอะ ตรงเราอยู่พี่เขาไปนู่นอีกละ พี่เขาไปทอดแหอีกละ เดี๋ยวดูเขาเหวี่ยงแหนะคะ พี่เขาจะเหวี่ยงแหแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่พี่จะเหวี่ยงแห
แปดแปดแล้ว
โอเค เดี๋ยวรอพี่เขาเหวี่ยงแหก่อน
เออ
ตรงนู้นน่ะน้ำมาอย่างนี้เดินไปได้ด้วย
ดูแล้วเพื่อ
เปื้อมลงไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแหก็จะไหลมาทางเรานี่เลย เพราะน้ำแรงมาก
เพราะว่าเป็นจังหวะกันติดจังหวะมันก็
ใช่ เมื่อกี้พี่ได้ตัวหนึ่งเนี่ย ได้ตรงกระสอบนี้ประมาณ10 โลแล้วล่ะ อยู่ในกระสอบปุ๋ยอ่ะ เขาเอาน้ำใส่ด้วย กระสอบนี้น้ำไม่ซึมนะ น้ำไม่ไหล น้ำไม่ออกเนี่ยค่ะ แหไหลมาตรงนี้แล้ว ไหลมาแล้ว ไหลมาแล้วจะได้อีกไหมเนาะ ลุ้น พี่เขายกแหอีกแป๊บนึง พี่นั่นคนนั้นเลยไม่ทอดแล้ว เรามายืนบังแกหรือเปล่าไม่รู้ มายืนเกะกะว่าไม่รู้ เนี่ย เดี๋ยวพี่เขายกขึ้นมาจะได้ไหม มานี่แล้ว มานี่แล้ว มาตรงนี้แล้ว ข้ามไปเลยครับ
เยอะไหม
น้องมารับปลาเหรอคะ
ครับ
น้องมารับปลาเหรอ
เปล่าผมมาดูเฉย
อ๋อนึกว่าน้องจะรับซื้อปลา ได้เยอะอยู่นะ รอบนี้ไม่ติดเนาะ รอบนี้ไม่ติดกัน รอบนี้ไม่ติด โอเค โอ้ แค่นี้ก่อนนะ